เมื่อโลกเดินทางมาถึงกึ่งพุทธกาล กับคำทำนายถึงความอยู่รอดของพระพุทธศาสนา เรื่องราวจะเป็นอย่างไร
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพร
พระอาจารย์ครับเคยได้ยินคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องกลียุคหลังกึ่งพุทธกาลครับว่าโลกจะเสื่อมถอยพระพุทธศาสนาจะอันตรธานหายไปตรงนี้เป็นมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรบ้างครับพระอาจารย์
เราคงเคยได้ยินผ่านหูมาบ้างว่าพระพุทธศาสนาจะมีอายุอยู่ 5,000 ปี กึ่งพุทธกาลก็คือ 2,500 ปีแต่ความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องภายหลังนะ พระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ได้กำหนดหรอกว่าพระพุทธศาสนาจะมีอายุอยู่ 5,000 ปีหรืออย่างไรพระองค์กล่าวแต่เพียงว่า พระพุทธศาสนาจะยังคงเจริญรุ่งเรืองตราบใดที่พุทธบริษัทสี่ยังรักการประพฤติปฏิบัติธรรม ถ้าเราตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมพระพุทธศาสนาก็ยุ่งรุ่งเรืองไปอีกยาวนานแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ละเลยเพิกเฉยทอดทุละไม่ปฏิบัติธรรม เมื่อนั้นพระพุทธศาสนาก็จะเรียวลงนี่เป็นอย่างนี้ เจริญพร
ในยุคสมัยของพระพุทธเจ้าพระองค์อื่นๆ โลกจะเสื่อมถอยหลังจากพระองค์ปรินิพพานอย่างนี้ทุกครั้งไหมคะ
เจริญพร ก็ต้องบอกว่า ยังไงพระสัทธรรมเนี่ยมาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้น ในแง่ของพระธรรมคำสอนแล้วก็ดีที่สุดก็คือในยุคที่พระพุทธเจ้าพระองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่ เพราะเราสงสัยอะไรเราสามารถไปกราบทูลถามพระองค์ได้ด้วยตัวเองใช่ไหมนั้นดีที่สุดแต่หลังพุทธกาลมาแล้วเนี่ย ในแง่คำสอนก็คือว่านิ่งอยู่อย่างนั้นละ มีแต่เพียงการอธิบายเพิ่มเติมแต่ตัวแก่นเนื้อคำสอนคงอยู่อย่างนั้น เพียงแต่ว่า มิได้หมายถึงว่าพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองที่สุดในครั้งพุทธกาลนะ อย่างยุคปัจจุบันเนี่ยถ้ากัปตันน็อต บินไปถึงไหนปั๊บ เครื่องบินจอดปั๊บแล้วก็ตั้งใจเผยแผ่ธรรมที่นั่นเป็นไงเอ่ยเราก็มีส่วนทำให้ธรรมะเจริญรุ่งเรืองขึ้นในที่นั้นจริงไหมเอ่ย แล้วเพียงแต่มีบุคคลที่ตั้งใจจริงเกิดขึ้นเพียงแค่ 2-3 คนเนี่ยไม่น่าเชื่อว่า สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับพระพุทธศาสนาได้อย่างมหาศาลถ้ามีคำว่าถ้านะ ถ้าเอาจริงเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยเนี่ย ยกตัวอย่าง สัก3ท่าน หนึ่งก็คือว่า ท่านแรกนั้นถือว่าเป็นคู่นะคือพระโสนพระอุตระ เป็นพระภิกษุที่พระเจ้าอโศก ซึ่งเกิดในครั้งหลังพุทธกาล200 กว่าปีนะ ท่านส่งมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่สุวรรณภูมิเป็นไงเอ่ย ปักหลักพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นในประเทศไทยพม่าลาวกัมพูชา รวมถึงทางตอนใต้ของประเทศไทยแล้วไปถึงมาเลเซียในยุคนั้นนะ ท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพันสองรูปเองนะนำขบวนมา มาแล้วไม่คิดกลับเลยมาแล้วก็คือว่าทิ้งชีวิตอยู่ที่นี่ สำเร็จเห็นไหมเอ่ย ท่านที่สองคือพระมหินทะเถระ เป็นราชบุตรของพระเจ้าอโศกเลยนะ พ่อเป็นจอมจักรพรรดิ ลูกมีศรัทธาขอออกบวช ปฏิบัติธรรมจนเป็นพระอรหันต์ แล้วก็ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในศรีลังกา ปักหลักพระพุทธศาสนามั่นคงจนถึงปัจจุบันนี้เลย ถือว่าเป็น ดินแผ่นดินแม่ของพุทธเถรวาทก็ว่าได้ นี่เป็นอย่างนี้ อีกท่านหนึ่ง เป็นยุคใกล้เข้ามาดร.เอ็มเบดกาเคยได้ยินชื่อไหมเอ่ย เป็นบิดาแห่งรัฐธรรมนูญของประเทศอินเดียเพราะเป็นประธานร่างรัฐธรรมนูญของอินเดีย และเป็นคนเก่งมากเลยนะเกิดมาจากวรรณะศูทรที่ต่ำมากๆเลยเนี่ย แต่ทะยานตัวเองขึ้นมาได้เพราะว่าขยันมากสู้อดทนเรียนเงินไม่มีก็ได้ทุนการศึกษาตลอดจนได้ไปเรียนที่ต่างประเทศถึงอังกฤษถึงอเมริกาเนี่ย จบปริญญาเอกทั้งทางด้านของ อักษรศาสตร์ศิลปศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์ปริญญาแขวนข้างฝาเป็นสิบๆใบเลยนะ บางคนจบตรีทางด้านอักษรแล้วไปต่อโททางด้านวิทยาศาสตร์หรือจบตรีวิทยาศาสตร์ไปต่อโททางด้านศิลปศาสตร์มีใช่ไหมแต่นี่คือจนจบปริญญาเอก ปริญญาเอกทั้งทางด้านสายศิลปศาสตร์แล้วปริญญาเอกทั้งทางด้านสายวิทยาศาสตร์ด้วย เก่งขนาดนั้นน่ะกลับมาถึงเนี่ยคนอินเดียต้องยกนิ้วให้เลย แม้รู้ว่าเกิดจากวรรณะล่างก็ตาม ต้องยอมรับว่าเก่งจริงๆเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมด้วยนะเป็นประธานร่างรัฐธรรมนูญด้วยนะ ร่างสำเร็จและกำหนดให้ทุกคนเสมอภาคกันหมดไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะ ในแง่กฎหมายแต่ในแง่ประเพณีก็ยังมีอยู่นะ มีคนศาสนาอื่นมาชวนดร.เอมเบดกาไปนับถือศาสนาเขาเยอะเลย อิสลามก็มาชวนคริสต์ก็มาเชิญ ดร.เอมเบดกาก็นิ่งๆพอถึงจังหวะเหมาะๆดร.เอมเบดกาก็ประกาศตน เป็นชาวพุทธ แล้วคนระดับนี้ประกาศทั้งทีไม่ประกาศเปล่านะ ก่อนจะประกาศเนี่ยเชิญชวน คนในวรรณศูทรคนจัณฑาลทั้งหลายมาประชุมกัน 500,000 คน ล้นสนามหลวงเลยนะถ้าเทียบของไทยเนี่ย แล้วก็ประกาศปฏิญาณตนเป็นชาวพุทธพร้อมๆกันที 500,000 คนเลยเนี่ย โอ้โหเป็นจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่เลย ประกาศแต่ละข้อบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าทำไมต้องมีอย่างนี้ด้วยเช่นข้าพเจ้าจะไม่นับถือพระอิศวรพระศิวะตลอดไปใครนับถือเป็นคนโง่เป็นคนบ้า <laughs> อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ฝังลึกในใจคนอินเดียเยอะเลยไง ทิ้งแนวปฏิบัติของฮินดูหมดเลย แล้วก็ยึดมั่นในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่หลังจากนั้นไม่กี่เดือนนะถูกวางยาพิษตายไปเลย ใครวางยาก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้ายังอยู่ต่อสงสัยนะตอนนี้อินเดียจะมีชาวพุทธเป็นร้อยล้านนะ แต่ฝีมือดร.เอมเบดกาเนี่ยประกาศทีเดียวแล้วมีคนตามนะเพราะว่าเครดิตเขาดีมากไง500,000นะมาประชุมพร้อมกัน แต่ลูกต่อเนื่อง30 ล้านคนนะ เราเห็นไหมว่าเมื่อมีบุคคลที่หัวใจแกร่งกล้าเป็นเหล็กเพชรเนี่ยแล้วเอาจริงๆทุ่มชีวิตเป็นเดิมพันจริงๆเนี่ยสามารถพลิก นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่พระพุทธศาสนาได้อย่างไม่น่าเชื่อ ในบางยุคในอดีตที่กัปตันน็อตถามไว้นะว่า แล้วทุกองค์เป็นอย่างนี้หรือเปล่าว่าหลังพุทธกาลจะต้องค่อยๆเลียวลงเราก็เห็นแล้วว่าไม่ได้เลียวลงนะ อย่างยุคของเราเนี่ยหลังพุทธกาล พระพุทธศาสนาขยายกว้างออกไป แพร่ไพศาลขึ้นแต่ถ้าเกิดมองลองลันต่อไปเป็นแสนเป็นล้านปียังไงมันก็ต้องมีอะที่ว่ายุคใดยุคหนึ่งที่คนย่อหย่อนไม่ปฏิบัติประมาทแล้วก็พุทธศาสนาก็เสื่อมลงมี ในบางยุคที่มนุษย์มีอายุ 80,000 ปีเนี่ย แค่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียวก็มีอายุ 80,000 แล้วนี่ใช่ไหม อีก generation หนึ่งทอดไปอีกทีก็ 160,000 แล้วเนี่ย แต่ในยุคนั้นบางทีไปได้แค่ 2-3 generation เองนะ พอสัก 2-3 แสนปีปุ๊บเนี่ยก็หมดละ แต่แค่ 2-3 generation แต่มันก็ยาวมากไงเพราะว่าช่วงอายุขัยคนยาว ของเราเนี่ยท่านนับโดย generation ถือว่า ถ่ายทอดได้ยาวนานมากเป็นร้อยๆ generation หลายร้อย generation อาจจะไปถึงเป็นพันๆหมื่นๆ generation อยู่ที่ว่าเราเอาจริงขนาดไหน ถ้าเอาจริงแล้วก็ต้องสำเร็จแน่นอน แล้วอย่าไปสนใจยุคอื่นจนเกินไปเลย มาสนใจยุคของเราเดี๋ยวนี้ ขณะนี้ดีกว่าว่า ตั้งโจทย์ให้ตรงเลยว่า เราจะต้องทำอย่างไรบ้าง ที่จะนำความเจริญรุ่งเรืองให้กลับมาสู่พระพุทธศาสนาอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ดีไหม
ดีครับ
เจริญพร